สวัสดีครับ ช่องลุงเต๋อพากินนะครับ นี่พาพี่น้องมากินซอยจุ๊นะครับ นี่แจ่วนะครับ แจ่วเพี้ยเนาะครับ เพี้ยต้มสุกเรียบร้อยนะครับ ใส่ชูรสครับ ชูรส พริกครับ พริกป่น แล้วก็ข้าวคั่วใส่ไปแล้วครับ ต้นหอมผักชีครับ สุดท้ายก็น่าจะเป็นนี่ครับ นี่ครับ จะมีผกบีเนาะครับเนาะ ขออภัยครับ ผกบี <laughs> ของแท้ครับ บี ผกบีสดๆ ใส่ไปแล้วครับ ขมๆ ครับ ขมๆ บางคนมักหวานๆ <laughs> ครับผม กินเป็นเบิดครับ คนไทย คนอีสาน ภาคเหนือ ภาคใต้ ตอนนี้กินเป็นเบิดครับ ซอยจุ๊ครับ กินซอยจุ๊ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ จวดๆ จวดๆ นะครับ <laughs> บ้านมาต้องกลับแล้วครับ กลับบ้านปีใหม่วันนั้นกลับแล้วครับ กลับลำบากครับ รถติดครับ วันนี้ครับ วันหยุดก็เฮ็ดซอยจุ๊กินเนาะครับเนาะ ครับผม นี่ กินผู้เดียวก็พอแล้วครับ ภรรยาเพิ่นบ่กินนะครับ <laughs> นี่ครับ ผกบีนะครับ บีขมๆ นี่ครับ นี่ของแท้ครับ จากตลาดสดๆ นะครับนะ นี่ขมๆ เพี้ยใส่ไปแล้ว แจ่วสุก ใส่บีขมๆ เข้าไป ผกบีนะครับเนาะ นี่ของแท้ ขมแท้ครับ นี่ครับ <laughs> ครับผม ประมาณนี้ก็ขมจนแบบ ขมแบบจวดๆ นะครับ ครับผม ซิมครับ ซิมครับ น้ำปลาบ่ต้องใส่แล้วครับ <laughs> ซิมครับ เหลือแต่น้ำปลาแล้วครับ ขาดน้ำปลาขม ขมแบบสุดยอดของความขมนะครับนะ น้ำปลาใส่ นี่ครับ ขมแบบของแท้ดีแท้เนาะครับนะ ดีโพกครับ ซิมเบิ่งครับ กลมกล่อมขมอำลำนะครับนะ ซิมเบิ่งครับ เป็นเนื้อสดๆ เลยนะครับ นี่สดแล้วครับ นี่ หั่นไปแล้วครับ กินข้าวกับน้ำนะครับ ครับผม บ่ยังมากมายหรอกครับ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเป็นห่อ เดี๋ยวชิมให้เบิ่ง ชิมให้พี่น้องเบิ่งนะครับนะ แซ่บๆ จวดๆ ได้แล้วนะครับ นี่ครับ ตับสดๆ พี่น้อง ครับ ครับ ผมอยากวางอยู่นะครับเนาะ ขมแท้ครับ นี่ นี่ นี่ครับ ตับจัดเต็มเลยครับ ครับผม พี่น้องเอ้ย ไปเห็นนะครับเนาะ ครับ ขอไปนี่ชัดเจนเลยครับ ชัดเลยครับนี่ ชัด เสียงอาจจะบ่ชัดเลยครับเด้อ ก็แบบบ่มีไมค์ก็ใส่ไมค์ธรรมชาตินะครับ บ่มีเอฟเฟกต์ ใส่แบบธรรมชาติ ธรรมชาติพี่น้อง นี่ครับ 30 กีบ เห็นว่า 30 กีบ เอาพันตับมันแซ่บครับ ตับสดๆ เลยครับ กินในเบิ่งครับพี่น้อง จะมาโม้ครับ พี่น้อง 30 กีบ 30 กีบพันตับนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ กินครับ นี่ครับ ตามมาดูครับ ยอดตำรวจ ไข่เหนียวครับ ไปเทนามีเลยครับ ต้นหันครับ ช่องลุงสนั่นพากิน พี่เต๋อพาแซ่บนี่ครับ เฟซบุ๊ก ยูทูบลงหมดแล้วครับ นี่นะครับ สุดยอด สุดยอดครับ หวานจวบครับ ครับ หัว ตัวผู้พี่น้อง ครับผม ตับจัดเต็มแล้วครับ ครับ กินไปหัวเราะไปหัววันเดียวนะครับเนาะ ครับผม ขออนุญาตแก้คาวยังไงนะครับ แก้ไปแล้วครับ แก้ตรงนะครับ แก้น้ำจิ้มก็ได้กินแล้วครับ จวดแท้ครับ ครับผม นี่ 30 กีบพี่น้อง น้ำจิ้มพันตับ พันเนื้อลงมือครับ ครับผม นี่ครับ นี่ครับ กินไปเว้าไป ผมกินอย่างเดียว กินไปเว้าไป ขออภัยเด้อ รำคาญครับ เดี๋ยวได้กินอย่างเดียวให้เบิ่งครับ นี่ครับ กินนะครับพี่น้องนะ บ่เว้านะครับพี่น้อง รำคาญ แต่นานพี่น้องครับ นี่ครับ ตัวครับ เผ็ดขมดีขนาดครับพี่น้อง <laughs> จวดจวดครับ ตั้งแต่หน้า เนื้อครับ <laughs> วันพันสดไปแล้วครับ ต้องลีลาแล้วครับ กินแบบธรรมชาติแล้วครับ ครับผม หอมแซ่บครับ ตับสดๆ เลยครับ สดแล้วครับ นี่ ของแท้ หวานจวกพี่น้อง ตับหวาน <laughs> ตักดีๆ ครับ เนื้อสดๆ แบบนี้ สดแล้วครับ สด เขาบอกอาหารสิงโตเลย <laughs> คนกินเบิดครับ ครับผม แต่มีสิงโตก็จะกินสิงโตแล้วครับ มนุษย์เลยครับ <laughs> กินทุกอย่างครับ อาหารสิงโต อาหารนี่คนกินเบิดครับ กินเรียบ <laughs> ผมลำ กับข้าวเพื่อสุขภาพนะครับ <laughs> โปรตีนครับ อย่าฝังนะครับนะ ร่างกายจะแข็งแรงนะครับ ครับผม กินอาหารสิงโตนะครับ <laughs> ฟิตเปรี๊ยะ ฟิตเปรี๊ยะครับ <laughs> ครับ นะครับ อาหารสิงโตคนเอามากิน ทำไม่แย่หรอกครับ แจ่วบีของผม แจ่วเบียร์ของผมนะ เสียงบ่ดังฟังบ่ชัดก็บอกเลยครับเด้อ ครับผม ไมค์บ่มีครับ <laughs> ไมค์ธรรมชาตินะครับ กินเบิดเกียงครับ กินรอมึงครับ <laughs> กินบ่แบมๆ ครับ พี่น้องว่าสั่งว่าเส้นบ่สั่งครับ กินเบิดให้เบิดเลยครับ กินแซ่บกินเบิดครับ นี่ครับ เนื้อสดๆ ผม นี่ ลูกโดดพี่น้อง เจ็ดหน่วยก็เผ็ดแล้วครับ <laughs> กินแต่ 10 หน่วยก็บ่ไหวแล้วครับ <laughs> ครับผม เอาแบบธรรมชาติครับ กินให้พี่น้องเบิ่งเบิดนี่แหละครับผม พี่น้องว่างๆ ก็เฮ็ดกินเนาะครับเนาะ 30 กีบ ตา กัชนาบอกแล้วครับ <laughs> สามอย่างสามกษัตริย์นี่พอแล้วครับ นี่ สดแล้วครับ เนี่ย ครับ จวดจวดที่เก่าพี่น้องครับ กินแบบจวดจวดครับ พี่น้องผักชีครับ ครับ บ่มาตรฐานเลยนะครับ โทรศัพท์ <laughs> ครับผม ใต้วิดีโอกันบ่กดกระดับ นี่เอาคำยังไงมาครับ เบิดแล้วครับพี่น้อง <laughs> กินให้เบิดครับ เพื่อสุขภาพครับ ครึ่งกิโลบาทแล้วครับ เบิดแล้วครับ มองนี้ไฮไลท์มันอยู่ที่ตับเลยครับเด้อ เนื้อนี่ตับ ตับหวานครับ อย่างนี้บ่ไปแล้วครับ ตับกับเนื้อนี่ครับ มันแซ่บครับ ตับหวาน เนื้อก็สด ผ้าขี้ริ้วนะครับเนาะ สดครับพี่น้อง เดี๋ยว อย่างเดียวมึง ต้องสามอย่างนะครับ แซ่บครับ ตับ ผ้าขี้ริ้ว เนื้อครับ นี่ครับ นี่ นี่ นี่เบิ่งครับ นี่ครับ กลมกล่อมขมลำครับ กับผัก ผ้าขี้ริ้ว เนื้อครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮ็ดลาบให้พี่น้องเบิ่งครับ มื้อนี้กินซอยจุ๊กันครับ แบบจัดเต็มเลยครับมื้อนี้ครับ นี่ครับ ผม นี่ครับผม ครับผม จิ้มลองเบิ่งครับ ครับผม เดี๋ยว ครับผม กินให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้นะครับเนาะ ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ คลิปเรียวกิจสัน Channel ยูทูบลงเบิดนะครับ ผ่านตลอดครับ ผ่านสายหูสายตาพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องสนับสนุนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันได้เกิดนะครับ <laughs> ครับผม ครับผม กินจะคำให้พี่น้องเบิ่งครับ คำใหญ่ๆ พี่น้อง เดี๋ยวคันแทนาครับ คันแทนา นี่ คันแทนา พี่น้อง คันแทนา นี่ครับ คันแทนากับเนื้อนะครับนะ นี่ครับ คำใหญ่ๆ นี่ครับ ลุงเต๋อพากินก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ เป็นช่องเล็กครับ กำลังจะได้เกิดนะครับ ครับผม สวัสดีครับ